เอาล่ะเราสามารถจะพักข้อมูลได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ในบริบทจริงๆเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าเอาสินค้าเนี่ยมาชั่งก่อนว่าน้ำหนักนะครับมันล็อกเรียบร้อยแล้วน้ำหนักตรงบริเวณนี้กับตรงบริเวณนี้ก็จะตรงกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเล็กนะครับจาก POSPOS นะครับจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่นะครับก็คือฟีเจอร์โหมด รถบรรทุกครับจะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในการชั่งนะครับสินค้าที่กระทุกหนักมาบนรถบรรทุกเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว POSPOS เราเนี่ยก็จะรองรับนะครับ การเชื่อมต่อกับเครื่องชั่งนะครับสำหรับโหมดทั่วๆไป เช่นการชั่งผลไม้อาหารหรือเนื้อสดอยู่แล้ว แต่ว่าบริบทนะครับการชั่งของพวกสินค้าที่จำนวนมากๆที่ เขาเรียกว่าลงมากับพวกรถ10ล้อเนี่ยมันจะมีบริบทที่ไม่เหมือนกัน เช่น การชั่งก่อนและหลังนะครับลงสินค้าแล้วก็นำสินค้าออก ซึ่งเอาละนะครับวันนี้เนี่ยผมจะใช้เครื่องชั่ง demo นะครับเป็น Tiger นะครับ TTA 01 ซึ่งเป็นเครื่องชั่งสำหรับรถบรรทุกนะครับ ก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเป็น load cell เอาไว้สำหรับ จับน้ำหนักของรถบรรทุกนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีรถบรรทุกจริงๆนะครับ อย่างนี้นะครับมาให้ลองกัน <laughs> ล้อเล่นครับ ก็อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะไปทดสอบบนสนามจริงได้ ซึ่งมันจะค่อนข้างจะวุ่นวาย ผมก็เลยใช้เป็นโมเดลรถบรรทุกแทนนะครับ โดยที่ผมจะทำการปรับสเกลนะครับของน้ำหนักเนี่ยให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นรถบรรทุกจริงๆจะเห็นว่าหน่วยมันจะเป็นกิโล แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ก็อันนี้บอกไปก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ เอาล่ะเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ผมจะขออนุญาตที่จะ เขาเรียกว่าลองใช้ร้านตัวอย่างเป็นร้านเนื้อสัตว์แล้วกันนะครับ เอาล่ะผมจะลองกดนะครับเข้าไปที่ตัวสินค้า จะเห็นว่า POSPOS เนี่ยในเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะรองรับนะครับการเชื่อมต่อกล้องนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับปกติเนี่ย POSPOS เนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อกล้องที่เป็น IP Camera นะครับหรือเรียกว่า CCTV อยู่แล้ว แต่ว่า เวอร์ชันใหม่เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อเว็บแคมด้วยครับ นี่คือเว็บแคมนะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเรียกว่าบางร้านเนี่ยซึ่งอาจจะไม่สะดวกที่จะต่อพวก IP Camera เนี่ยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับเว็บแคมได้เลย ป้องกันการทุจริตได้นะครับ ก็อันนี้จะมีให้ตั้งค่ามันโชว์ preview ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ดูว่ารถบรรทุกวิ่งผ่านเข้ามาหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการบันทึกได้ด้วย เอาล่ะ ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าให้สามารถบันทึกนะครับ ทะเบียนรถยนต์ได้ ซึ่งผมอาจจะลองมันใส่เข้าไปง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ สมมติทะเบียนรถยนต์นะครับเป็น อันนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับผู้ขับขี่นะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อเล็กนะครับ ใส่ไปว่าเล็ก นะครับ ตรงนี้นะครับยังรอรับเกี่ยวกับเรื่องของการหักน้ำหนักนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากพวกว่าสิ่งเจือปนหรือว่าความชื้นนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกไปได้ตัวอย่างเช่นผมต้องการจะหักไปอยู่ที่ จุดนะครับ5นะครับ ซึ่งเราสามารถระบุได้ว่า ครึ่งกิโลหรือให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับถัดมาก็คือการระบุน้ำหนักนะครับตอนขาเข้า ผมก็จะกดเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการใส่น้ำหนักโดยตรงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่โดยตรงไปแล้วเนี่ยมันจะบันทึกว่าเป็นการใส่โดยตรงหรือจะน้ำหนักที่มาจากเครื่องชั่งก็ได้ จะเห็นว่าตอนนี้ที่หน้าจอนะครับน้ำหนักจะเป็น0กิโลแต่ถ้าเกิดผมวางไว้ปุ๊บ นะครับน้ำหนักก็จะมีการวิ่งขึ้นมานะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะปรากฏละนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจมันบังหรือเปล่านะครับขออนุญาตปรับก่อน อันนี้มันจะมีการล็อกน้ำหนักนะครับขออนุญาตปรับก่อน โอเค ก็ น้ำหนัก มาละนะครับตรงนี้ ผมก็ใจว่าน้ำหนักมันน่าจะโดนล็อกไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดล็อกน้ำหนักก่อนนะครับปึ้ง โอเคก็จะเห็นว่าน้ำหนักนะครับมันล็อกเรียบร้อยแล้วน้ำหนักตรงบริเวณนี้กับตรงบริเวณนี้ก็จะตรงกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการ มโนว่านะครับสินค้าเนี่ยนะครับมันได้เขาเรียกว่า รถเนี่ยได้วิ่งผ่านออกไปนะครับปื๊ดวิ่งผ่านออกไป แล้วก็อาจจะเอาสินค้าลง นะครับตอนนี้น้ำหนักสินค้าเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่กระจึ๋งหนึ่งนะครับผมขออนุญาต วางเป็นมือถือแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จิ้มมาที่ตรงชั่งออกนะครับ ตอนนี้เนี่ยโปรแกรมก็จะทำการล็อกนะครับน้ำหนัก เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็น800ตรงกันเลยก็คือเป็นน้ำหนักตอนออกนะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะทำการคำนวณน้ำหนักที่มันเขาเรียกว่าต่างกันหรือดิฟ ให้อัตโนมัติพร้อมแสดงนะครับส่วนที่เราต้องการจะหักออกไปถ้าตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็น0นะครับ0มันก็จะเอา2ตัวเนี่ยมันลบกันพอดีเลย นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการคำนวณตามนี้ให้ เอาล่ะเราสามารถจะพักข้อมูลได้ด้วยนะครับเพราะว่า ในบริบทจริงๆเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าเอาสินค้าเนี่ยมาชั่งก่อน โอเคไหมครับแล้วก็หลังนั้นเนี่ยก็ต้องทำการไปวนอีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องการเหมือนกับให้มันกดพักข้อมูลนะครับเราก็สามารถกดพักข้อมูลได้ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาเราต้องการจะโหลดมันเราก็เพียงแค่มากดตรงนี้แล้วก็โหลดที่บันทึก โอเคไหมครับ กดชึบโหลดขึ้นมา ลงตะกร้านะครับสมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยลงตะกร้าชำระเงิน ก็จุดเด่นของโปรแกรมชั่งน้ำหนักของทาง POSPOS เนี่ยก็คือมันจะเชื่อมต่อกับ โปรแกรมขายหน้าร้านหรือตัว POS ไปเลยนะครับสามารถที่ทำการดูข้อมูลนะครับแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ on cloud เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เราก็สามารถทำการเขาเรียกว่าพิมพ์ใบเสร็จอะไรออกมาได้เลยนอกจากนี้ในฟีเจอร์ใหม่เนี่ยมันยังรองรับนะครับเกี่ยวกับ โหมดสร้างใบตั๋วชั่งด้วย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะสาธิตดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันคืออะไรสมมติว่าผมต้องการจะ สร้างใบตั๋วชั่งนะครับ เพื่อจะเป็นหลักฐานในการชั่งตวงให้กับคนขับ เวลาขึ้นทางด่วนแล้วต้องการเอกสารอะไรพวกนี้นะครับเป็นหลักฐานก็สามารถใช้ใบพวกนี้ได้นะครับ ผมจะขออนุญาตใส่คร่าวๆไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะเอา อันนี้วางเข้าไปเพิ่มนะครับ น้ำหนัก โอเค ผมปลดล็อกก่อนนะครับเนื่องจากเปลี่ยน น้ำหนักล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากที่ล็อกแล้วเนี่ยรถบรรทุกสามารถที่จะวิ่งออกได้ละ มันจะไม่มีผลอะไรนะครับ เอาล่ะ ผมก็กดลงตะกร้าครับ สร้างใบชั่งน้ำหนักนะครับ สร้างเสร็จแล้วเราสามารถพิมพ์เป็นแบบฟอร์มแบบสวยงามได้เลย ตามนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ฟีเจอร์นะครับสำหรับโหมดรถบรรทุกนะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะเปิดไอ้ฟีเจอร์เนี่ยเราสามารถที่จะมาเปิดที่ตรงนี้ได้ครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็เครื่องชั่ง นะครับ แล้วเราก็สามารถที่ จะไปทำการเปิดโหมดที่ชื่อว่า โหมด รถบรรทุกนะครับทันทีที่เปิดโหมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอที่เราเห็น แต่ถ้าเกิดเราปิดนะครับ เราปิด ก็จะเป็นโหมดดั้งเดิม ก็คือโหมดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีการเขาเรียกว่าชั่ง2รอบ จะเป็นชั่งแค่รอบเดียวครั้งเดียวนะครับ เอาล่ะ ยังมีฟีเจอร์ซ่อนอีกเยอะแยะนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยหากสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ Line แอดนะครับ POS POS นะครับ ส่วนสินค้านะครับ เราเรียกว่าเป็น one stop service เรามีทั้งโปรแกรม แล้วก็ตัวอุปกรณ์เครื่องชั่งนะครับ เครื่อง POS ครบทุกอย่างเลย ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์เราได้นะครับ เว็บไซต์นะครับ pospos.co วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ